สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนมาอีกเช่นเคยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
นะสวัสดีชาวไทยทั่วโลก และชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง นานแล้วประมาณห้าหกห้าหกเดือนแล้วค่ะบ่ได้ลงเอ่อคลิป มาคุยกับพี่กับน้อง ชาวไทยแล้วก็พี่น้อง ชาวจังหวัดอุบลราชธานีและออสประเทศออสเตรียณกรุงเวียนนานำทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องอืมจนสิเว้าบ่เป็นแล้วล่ะคือฮอดพี่ฮอดน้องอยู่แต่ว่าจังไดเฮ็ดงานบางมื้อมาเดือนมานี่ค่ะก็สิงหาโอกมิถุนากรกฎาค่ะ มิถุนากรกฎาเฮ็ดงานแทนน้องฮักหลังจากมาจากเมืองไทยค่ะบ่ได้ลงคลิปมาห้าเดือนแล้วค่ะคือฮอดคือฮอด คือสิจำอันหน้าสองเฒ่าตายายนี่คือสิบ่ได้แล้วเนาะนี่มึงที่คู่แฝดนี่ อืมคือฮอดทุกผู้ทุกคนอยู่ค่ะ อืม แล้วก็มื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ที่กาญจนาสิมาลงคุยกับพี่กับน้องบ่แม่นญ้อนหยังดอกได้ข่าวได้ข่าวไอ้ไอ้จาก TikTok ว่า วัดแจ้ง จังหวัดอุบลราชธานีบ้านกาญจนาแถวบ้านกาญจนานี่แหละค่ะ เกิดไฟไหม้ช่องเอ่อ
ผมขนมครับ
หม้องเอ่อแห่เทียนแห่เทียนค่ะพี่น้องแต่หน้ากับเมื่อบางเมื่อเมืองไทยบางหันก็โอ้ยว่าซั่นก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกค่ะพี่น้องน้องนุ่งเตะตะกร้อก็บ่ได้ไปหา อืม อยู่แต่บ้าน เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นย่างบ่ได้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องย่างก็ต้องจูงย่างแหน่อืมว่าสิไปเบิ่งน้องฮักเตะตะกุงตะกร้อก็บ่ได้ไป นี่ล่ะจักมันยากมันซ่าอิหยังหายก็มีลูกน้อยนี่แม่นบ่พ่อใหญ่นี่มื้อนี้ก็เลยกาญจนาก็ได้ไปไหว้พระ ไปไหว้พระอยู่วินหนึ่งค่ะอยู่บ้านเฮาเขาก็อยู่นี่เขาก็เอิ้นว่า เอ่อเขียเขเออวินหนึ่งนี่มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของหมู่กาญจนาเพิ่นเป็นทหารอากาศหกสิบเอ็ดปีแล้วนะเพื่อนรัก อืม เอฟ สอง เอฟ สี่ ก็คือสิหายหน้าหายตาไปเบิดแล้วเนาะคือสิลืมช่องมิตรภาพไร้พรมแดนอดีตนักหญิง นักตะกร้อหญิงรุ่นแรกของประเทศไทยเฮาหน้าเฒ่าๆนี่บ่ได้ลงมาโดนละค่ะ แล้วก็ช่วงช่วงหลังมานี่ก็งดเหล้าเข้าพรรษาสามเดือนค่ะพี่น้อง ไปตรวจเลือดสิเว้าให้ฟังเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้อง ไปตรวจเลือด หมอว่าเหล้าหลายกว่าเลือดว่าซั่นกาญจนาก็เลยได้พักแอลกอฮอล์ครบสามเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าอาจสิต่อไปถึงพู้นละสิสิปีใหม่พู้นละค่ะพี่น้องเผาเสร็จ from อ่า Trinken
Ja, sehr gut.
อืม
ครับครับครับ
บัดนี้ก็เลยบอกกับพ่อใหญ่อยู่โอ้ยพ่อใหญ่ว่าซั่น ก็พักอีกจักคราวแล้วบัดนี้คันกินคันดื่มจั่งซี้ก็อาจสิบำรุงแค่ว่าไวน์มื้อละแก้วจั่งซี้นะค่ะคันกินหลายแหน่ก็มันบ่แม่นบ่ธรรมดาคันผู้นี้กินกินบ่คือหมู่บ่แม่นแก้วเป็นขวดพู้นไวน์ค่ะก็เลยพักช่วงนี้หน้าตาก็สิไคๆแหน่เพราะว่าหยังพักแอลกอฮอล์มาสามเดือนเกือบจะเข้าสี่เดือนแล้วค่ะนี่เฮ็ดใจได้เพราะว่ามันบ่ยากสำหรับเราสิพักแอลกอฮอล์อืมแล้วมีข่าวดีอีกช่วงหนึ่งอีกประมาณบ่เคยกาญจนาบ่ได้กลับเมืองไทยนี่ช่วงเมษานี่ก็ประมาณห้าหกปีแล้วค่ะเออห้าหกปีแล้วก็ว่าสิเมื่อไอ้เมษานี่ล่ะค่ะมีนาเมษานี่ล่ะพี่น้องอืมพอได้ไปเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งเหลนเล่นน้ำแหน่เพิ่นย้อนที่ว่าบ่เพิ่นบ่เล่นสงกรานต์นี่ล่ะก็เลยบ่ได้เมืออืมคันผู้ใดอั่นอั่นได้เมือสงกรานต์พร้อมกับกาญจนาเมืองเมืองไทยนี่ก็แวะไปหาแหน่เด้อค่ะอ่าโรงเรียนสามัคคีหลังโรงอาหารโรงเรียนสามัคคีเด้อค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับนะคะเอ่อก็สิพบปะสังสรรค์กันอยู่ล่ะค่ะช่วงเมษาเนี่ยค่ะพี่น้องรวมกลุ่มแล้วก็จะว่าจะเอ่อจะเอิ้นน้องดีดพิณมันเล่นอยู่บ้านเอาคันกินคันกินข้าวกินน้ำกาญจนาก็สิเลี้ยงจั่งซี้นะค่ะเพราะว่าหยังบอกลูกหลานก็สิมาหาเพราะว่าช่วงเมษาอืมคันผู้ใดอันนักตะกร้อที่หญิงทีมชาติรุ่นแรกของประเทศไทยเฮานี่คันผู้ใดว่างเด้อล่ะเด้ออันสหทิยาฟากสะเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นโค้ชเพิ่นเป็นโค้ชของทีมชาติไทยล่ะเดี๋ยวนี้ค่ะรุ่นเดียวกันเตะตะกร้อรุ่นเดียวกันกาญจนานี่ล่ะค่ะเพิ่นได้เป็นโค้ชแล้วเออผู้ลางคนก็ได้เป็นครูเป็นครูเป็นตำรวจเออเป็นโค้ชจั่งซี้แต่ว่ากาญจนานี่มาไกลกว่าหมู่เออมาอยู่ประเทศออสเตรียรุ่นแรกของประเทศไทยเฮาตะกร้อหญิงเฮานี่ล่ะค่ะรุ่นหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปดนี่ล่ะค่ะอยากให้ลูกให้หลานได้เบิ่งหน้าค่าตานี่ล่ะหน้าเฒ่าๆนี่ล่ะค่ะเป็นผู้บุกเบิกตะกร้อเฮารุ่นไอ้มีมีหญิงรุ่นแรกของประเทศไทยเฮานี่ล่ะค่ะอืมคือฮอดอยากให้เห็นหน้าคาดหน้าคาดตากันโอ้ยว่าซั่นนี้คืออันเซาเตะตะกร้อแล้วก็เลยได้เข้ามาอยู่อันออสเตรียแล้วได้แต่งงานกับพ่อใหญ่นี่ล่ะสิเข้ายี่สิบปีแล้วค่ะพี่น้องเออสิบ สิบสองมกรานี่ก็ยี่สิบปีเต็มอืมมาอยู่นี่มาอยู่นี่แต่งงานกับพ่อใหญ่นี่แม่นบ่ Verheiratet อ่า wie viele Jahre ist sie?
Hundert. <laughs> Zweiundzwanzig Jahre.
เออยี่สิบเพิ่นว่าอ่าบัดนี้เพิ่นสิฮ้องเพลงให้ฟังเด้อบัดนี้ไส บ่ได้ยินเพิ่นฟังฮ้องเพลงจักเทื่อนี่เบิ่งนี่นั่นไสว่าสิบ่ซะสิชนินล่ะพี่เต
Sei was ich born im kann, sei was ich mit kann, legan.
นั่นนี่ล่ะผู้ใดก็อันคะเด็ก
Bon con bon cap.
คนอุบลนี่ล่ะค่ะเพราะว่าหยังบ่พาพ่อใหญ่เพิ่นได้ลงคลิปได้คุยกับพี่กับน้องแน่ล่ะมันจังบ่เหงาค่ะอยู่นี่ช่วงนี้สิหน้าหนาวแล้วค่ะอีกประมาณกลางเดือนนี่ก็เปลี่ยนใบไม้ใบไม้ก็สิเปลี่ยนเป็นเอ่อสีเขียวเป็นสีเหลืองหมดแล้วค่ะเออช่วงนี้มื้อนี้ก็ไปสเตฟานพัดไปวินหนึ่งไปวินหนึ่งไปไหว้พระเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องนำเด้อค่ะทุกผู้ทุกคนให้พากันสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะคือกันจะหน้านี่ค่ะอืมช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษาก็สิได้พาพี่พามาคุยกับพี่กับน้องในช่วงอ่าช่วงนี้เฮ็ดงานหน่อยค่ะเกษียณเรียบร้อยแล้วค่ะเงินเดือนที่ได้เกษียณนี่ก็คือสองร้อยห้าสิบเก้ายูโรคืออันอันอันเฮ็ดงานหน่อยค่ะพี่น้องอันเฮ็ดงานหน่อยบ่ได้เฮ็ดหลายอันเขาเอิ้นอันอันครึ่งหนึ่งค่ะบ่ซั่นก็พ่อใหญ่ก็สิบ่ได้เงินเดือนหลายอืมกาญจนาก็ได้เงินเดือนเกษียณนี่ก็ประมาณตีเป็นเงินไทยก็เดือนละหมื่นนึงหรอกค่ะเออเดือนละหมื่นแล้วก็เฮ็ดพิเศษอยู่ห้างเก่านั่นล่ะร้านไทยอีสานเลตลองเจ้าของเพิ่นก็คนยโสธรไอ้สุวรรณแสนสุขคันผู้ใดอยู่อยู่ออสเตรียนี่คันผู้ใดต้องการสิเฮ็ดการเฮ็ดงานเด็กเสิร์ฟแล้วก็กุ๊กไปสมัครได้เด้อค่ะไทยอีสานเลตลอง
Da ist ein Restaurant.
เออเพิ่นเพิ่นรับสมัครค่ะพี่น้องอืมเดี๋ยวช่วงมื้ออื่นนี่กาญจนาก็สิอาจสิลงคลิปมาคุยกับพี่กับน้องคือเก่าเพราะว่าได้หยุดติดต่อกันแล้วพอเกษียณกาญจนาเคยเว้าว่าช่วงใดที่กาญจนาเกษียณแล้วเรียบร้อยก็สิได้มาคุยกับพี่กับน้องม่วนๆเว้านัวหัวม่วนกันตามประสาคนบ้านเฮาเนาะคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะหน้าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคารค่ะแต่เขาไปในซอยซอยอ่าซอยซอยซอยตันค่ะหลังโรงอาหารเด้อค่ะช่วงสงกรานต์ผู้ใดสิมาหากาญจนากลับมาได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
Bon Preisingasse.
อืม อุบลราชธานีค่ะเดี๋ยวจังไดเฮาก็เดี๋ยวจังคุยกันใหม่เนาะค่ะทุกผู้ทุกคนกาญจนาก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนมื้ออื่นนี่ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะถูกหวยรวยเบอร์เด้อค่ะขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย